สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวอรวี ทับอาสานะคะ เลขที่ สี่สิบ ชั้นม ห้าทับเจ็ด ค่ะ วันนี้นะคะจะมานำเสนอเรื่องอหิวาตกโรคค่ะ ซึ่งอหิวาตกโรคนี้นะคะ เป็นโรคระบาดนะคะ ที่เคยเกิดขึ้นมาแล้วในอดีตนะคะ เคยระบาดมาแล้วนะคะ แล้วก็มีการสูญเสียจากคนที่ได้รับเชื้อเนี้มากมายนะคะ ซึ่งในปัจจุบันนะคะ ถึงเราจะไม่ค่อยได้พบเจอมันเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าเราก็ไม่ควรที่จะละเลยมันไปนะคะ ดังนั้นเรามาทำความรู้จักอหิวาตกโรคกันค่ะ อหิวาตกโรคคืออะไรนะคะ อหิวาตกโรคนะคะ คือโรคติดเชื้อระบบทางเดินอาหารนะคะ ชนิดเฉียบพลันหรือชนิดรุนแรงนะคะ ชื่อว่า อีออโทไบโอไท นะคะ คือผู้ที่รับเชื้อตัวนี้นะคะ จะมีอาการน้อยมากนะคะ เช่น อาการถ่ายอุจจาระเป็นน้ำ หรือว่าการปวดท้องนะคะ บางครั้งก็จะมีคลื่นไส้อาเจียนนะคะ หรือว่าสูญเสียน้ำอย่างรวดเร็วนะคะ เกิดเป็นภาวะกรดในเลือดค่ะ แล้วก็การไหลเวียนโลหิตล้มเหลวนะคะ ต่อไปนะคะคือสาเหตุของอ่าอหิวาตกโรคนะคะ อหิวาตกโรคเนี่ยได้เกิดจากเชื้อแบคทีเรียที่มีชื่อว่า วิบริโอโคเลรีนะคะ ซึ่งเชื้อตัวนี้นะคะจะไปกระตุ้นร่างกายของเราให้ขับน้ำออกมานะคะ จนนำไปสู่อาการท้องร่วงนะคะ การสูญเสียน้ำและเกลือแร่ในเลือดอย่างกระทันหันนะคะ ลักษณะอาการทั่วไปของคนที่ได้รับเชื้อตัวนี้นะคะ ก็จะมีอาการท้องเสียเฉียบพลันนะคะ แล้วก็คลื่นไส้อาเจียนนะคะ ร่างกายอ่อนเพลีย แล้วก็ร่างกายขาดน้ำอย่างรุนแรงค่ะ ต่อไปนะคะคือการรักษานะคะในในอดีตนะคะ ตรงนี้จะเป็นการรักษาในรัชกาลที่ห้านะคะ พระองค์เจ้าสาสนิทวงศ์นะคะ ได้คิดปรุงยาแบบฝรั่งขึ้นมาสองขนาดนะคะ ก็คือขนาดที่หนึ่งนะคะ นำวิสัมพยาใหญ่นะคะ ที่มีสรรพคุณแก้ท้องอืดท้องเฟ้อจุกเสียดนะคะ มาผสมกับแอลกอฮอล์นะคะ แล้วก็หยดลงในน้ำค่ะ อีกอีกขนาดหนึ่งนะคะ ก็คือนำการบูนนะคะ ที่มีสรรพคุณนะคะ แก้ปวดท้องท้องร่วงนะคะ แล้วก็ฆ่าพยาธิในท้องนะคะ มาหยดลงในน้ำค่ะ การรักษาด้วยสมุนไพรไทยนะคะ ก็จะมีฟ้าทะลายโจรนะคะ ที่ช่วยแก้อาการท้องเสียท้องร่วงนะคะ แล้วก็เป็นยาบำรุงกำลังค่ะ มะกรูดนะคะ เราจะนำมาเป็นน้ำมะกรูดนะคะ ทำเป็นน้ำยาล้างมือนะคะ ที่ช่วยยับยั้งแบคทีเรียได้นะคะ หญ้าหวานนะคะ เราจะชงเป็นชาหญ้าหวานดื่มนะคะ ที่ช่วยแก้อาการท้องเสียท้องร่วง แล้วก็ถ่ายเหลวได้ค่ะ กล้วยน้ำว้านะคะ จะนำเป็นผงน้ำว้าดิบนะคะ มาชงดื่มนะคะ ช่วยอาการท้องเสียท้องร่วงได้ค่ะ ต่อไปนะคะก็คือการรักษาในปัจจุบันนะคะ การรักษาในปัจจุบันเนี่ยจะมีการให้รับประทานน้ำเกลือแร่นะคะ ทดแทนน้ำและเกลือแร่ที่ขาดไปนะคะ แล้วก็การให้สารน้ำทดแทนนะคะ ในกรณีที่เราได้รับน้ำหรือเกลือแร่ไม่เพียงพอนะคะ การใช้ยาปฏิชีวนะค่ะ ถึงมันจะไม่ได้จำเป็นหรือว่ารักษาได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่ว่ามันก็ช่วยที่จะลดจำนวนนะคะ แล้วก็ระยะเวลาในการเกิดอาการท้องเสียได้ค่ะ การให้แร่ธาตุสังกะสีก็เหมือนกับการใช้ยาปฏิชีวนะค่ะ ก็คือการ มันสามารถที่จะลดหรือย่นระยะเวลาของการท้องเสียในเด็กได้ค่ะ การวิธีการป้องกันนะคะก็คือเราควรล้างมือให้สะอาดนะคะก่อนรับประทานอาหารหรือว่าก่อนหรือว่าหลังจากออกจากห้องน้ำนะคะแล้วก็การดื่มน้ำต้มสุกและสะอาดนะคะหลีกเลี่ยงอาหารดิบนะคะไม่กินอาหารที่ปรุงไม่สุกนะคะหรือว่ากึ่งสุกกึ่งดิบค่ะ แล้วก็รับประทานผลไม้นะคะที่สามารถปอกเปลือกเองได้เช่นแอปเปิลกล้วยหรือว่า มะละกออะไรประมาณนี้นะคะแล้วก็ระวังผลิตภัณฑ์เนยนมนะคะหรือว่าพวกอาอาหารที่มันมี ส่วนผสมของเนยและนมนะคะ สรุปนะคะก็คืออหิวาตกโรคนี้นะคะเคยเกิดมาแล้วในอดีตนะคะมีการสูญเสียมาแล้วมากมายนะคะโดยสาเหตุของเชื้อแบคทีเรียเนี่ยจะไหลมันจะปนเปื้อนมากับพวกน้ำลำคลองหรืออะไรประมาณนี้นะคะหรือว่าพวกผักผลไม้ต่างๆนะคะ คนที่ได้รับเชื้อเนี่ยจะมีอาการท้องเสียท้องร่วงร่างกายขาดน้ำนะคะซึ่งในปัจจุบันซึ่งในอดีตนะคะการรักษามันยังไม่เหมือนในปัจจุบันนะคะแต่ว่าในอดีตเนี่ยเขาก็จะมีการรักษาแบบ ใช้ยาสมุนไพรนะคะหรือว่าใช้ยาตามตำรับยาไทยของเรานะคะ สุดท้ายนี้นะคะก็อยากจะฝากไว้ว่า เรานะคะไม่ควรที่จะละเลยหรือว่าไม่สนใจสุขภาพร่างกายของเรานะคะเราควรที่จะใส่ใจมากๆนะคะถ้าเมื่อไหร่ที่ร่างกายของเรามันแข็งแรงนะคะสุขภาพจิตใจของเราหรือว่าของของคนรอบข้างเรานะคะก็จะดีตามไปด้วยนะคะ อ่าแล้วก็ควรระมัดระวังในการใช้ชีวิตนะคะไม่ว่าจะเป็นการดื่มการกินหรือว่าอะไรต่างๆนะคะเพราะว่าร่างกายของเราเนี่ยไม่รู้ว่าในแต่ละวันเราไปเจออะไรมาเราได้รับอะไรมาบ้างนะคะดังนั้นก็ควรที่จะใส่ใจนะคะบางครั้งที่เรารู้นะคะมันอาจจะที่จะสายเกินไปที่จะแก้ได้นะคะก็ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณค่ะ